เวลาปลูกผมแล้วแบบ อืม ไม่สามารถมีเรื่องบนเตียงได้เลยเหรอคะคุณหมอ
หลังปลูกผมแล้วห้ามมีเพศสัมพันธ์หรือเปล่าเนี่ย ก็จะมีผลด้วยอย่างหนึ่งเวลาที่เราทำกิจกรรมอะไรพวกนี้เนาะ เลือดลมสูบฉีด มีอาการตื่นเต้น ถ้าถึงจุดสุดยอดอะไรพวกเนี้ย
ถ้าสมมุติว่ามีการเต้นของหัวใจแรงมากเกินไป มันอาจจะทำให้กราฟแบบปลิวได้เลย ร่องรอยหายเลย อะไรประมาณนั้นไหมคะ?
อาจจะไม่ถึงขั้นปลิวออกไปเลยเนาะ
อา
อาจจะเคลื่อนจากตำแหน่งนั้น
มีท่าไหนที่คุณหมออยากแนะนำไหมคะ?
ท่าที่ save บริเวณศีรษะ
ศีรษะ
ท่าที่เหมือนแบบมีแรงกดบริเวณตรงหนังศีรษะ บริเวณตัวกราฟที่เรา
อา โอ้โฮ พูดแล้วเห็นภาพเลยนะคะคุณหมอ <chuckles>
ได้ค่ะ
เบาๆ หน่อยแล้วกัน เออ จะทำอะไรก็ขอเบา ๆ นิดหนึ่ง เอาพอประมาณ เอาพอแซ่บ ๆ น่ะ ท่ายงท่ายากอันเนี้ยไม่ควร ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ AAC Tips and Talk ค่ะ รายการที่จะมาพูดถึงในเรื่องของการศัลยกรรมการทำความงามที่สนุกมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญค่ะ วันนี้กับหัวข้อที่แซ่บมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหัวข้อในวันนี้นั่นก็คือการปลูกผมกับเรื่องบนเตียงค่ะ จะสนุกแล้วก็แซ่บแบบไหน เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับคุณหมอกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันแบบหมดเปลือกเลยเนาะแบบไม่เซ็นเซอร์เลย
อาใช่ค่ะไม่เซ็นเซอร์ เพราะเรื่องนี้เน้นสนุกแล้วก็แซ่บค่ะคุณหมอ
โอเค ได้เลยค่ะ
มีหลาย ๆ คนที่เข้ามาปลูกผมที่คลินิกเนาะ แล้วจะมีข้อจำกัดหรือว่าข้อห้ามยังไงเวลาปลูกผมแล้วแบบ อืม ไม่สามารถมีเรื่องบนเตียงได้เลยเหรอคะคุณหมอ?
เหมือนเป็นการทำศัลยกรรมอย่างหนึ่งเนาะสำหรับการปลูกผมใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นศัลยกรรมที่มีความแบบต้องใส่ใจดูแลด้วยนิดหนึ่งนะคะ ดังนั้นข้อห้ามที่บอกว่าหลังปลูกผมแล้วห้ามมีเพศสัมพันธ์หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
กราฟของเราเนี่ยมันจะยังมีความอ่อนแออยู่เนาะ เรียกว่าเหมือนเป็นการเราย้ายมาจากบริเวณข้างหน้าเนาะ
ค่ะ
ซึ่งในช่วงประมาณอาทิตย์แรกเนี่ยอาจจะยังมีอาการบวมช้ำได้นะคะถ้าเป็นไปได้คือเลี่ยงได้เลยเนี่ย
อา
เลี่ยงไปก่อนค่ะ
แล้วเรื่องระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยมีความเกี่ยวข้องไหมคะ?
อา ใช่ค่ะ ก็จะมีผลด้วยอย่างหนึ่งเวลาที่เราเหมือนทำกิจกรรมอะไรพวกนี้เนาะ บางทีเลือดลมสูบฉีด มีอาการตื่นเต้น หรือว่าตอนที่เหมือนบางทีถ้าถึงจุดสุดยอดอะไรพวกเนี้ย ร่างกายเรามันก็จะหลั่งสาร สารความสุข อย่างเช่น อะดรีนาลีน หรือว่าสาร เอนโดรฟิน อะไรพวกเนี้ยที่หลั่งออกมา มันก็จะทำให้ร่างกายเรามันสูบฉีดมากขึ้น
ถ้าแบบว่าการเต้นของหัวใจเนี่ยมีผลไหมคะ?
เรียกว่าพอหัวใจเต้นเร็วเนาะ มันก็จะเพิ่มการสูบฉีดเลือด
อา
ก็จะทำให้เรียกว่าเหมือนพอบางทีความดันสูงขึ้นด้วย เลือดออกเยอะขึ้น เพิ่มโอกาสบวมช้ำได้
โอ้โฮขนาดนั้นเลย
กราฟเคลื่อนอะไรพวกเนี้ยก็มีได้จากการที่บางทีพอเลือดสูบฉีดแล้วเลือดออกบริเวณตรงแผลที่มันยังสมานตัวไม่ดี
อืม อา
อันเนี้ยก็อาจจะมีได้ ใช่
โอ้โฮ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ ใช่ไหมคะก็คือว่าถ้าสมมุติว่ามีการเต้นของหัวใจแรงมากเกินไป
ใช่
หรือว่ามีกิจกรรมอะไรมากเกินไป มันอาจจะทำให้กราฟ แบบปลิวได้เลย ล่องลอยหายไปเลย อะไรประมาณนั้น ประมาณนั้นไหมคะ?
อาจจะไม่ถึงขั้นปลิวออกไปเลย อะไรอย่างงี้เนาะ
อา
แต่ว่าบางทีอาจจะเคลื่อนจากตำแหน่งนั้น แล้วพอ
อา
พอมันเคลื่อนปุ๊บเนี่ย การ เรียกว่าสมานตัวของแผลอะไรพวกเนี้ย มันก็อาจจะช่วงแรกมันยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ ใช่ไหมคะ ดังนั้นโอกาสติดของราก หรือว่าตรงนั้นพอมันปลิวไป การสมานแผลทิศของผมมันอาจจะผิดตำแหน่งที่เราวางไว้ในตอนแรก
อา
ซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะมีผลได้ ทั้งผลในเรื่องของโอกาสที่จะติดของ graft ด้วยแล้วก็เรื่องของบางทีทรงมันอาจจะเสียไปได้
อา อา แบบนี้ต้องระวังมาก
ใช่
ๆ เลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นนอกเหนือจากเรื่องบนเตียงแล้ว เอาจริง ๆ กิจวัตรประจำวันใน ในบางหลาย ๆ กิจวัตรประจำวันมันก็คงจะต้องระวังไปด้วยนะคะสำหรับการปลูกผมนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือว่า กลัวเหลือเกินค่ะว่าแฟนเราเนี่ยจะเข้าใจผิด เอ๊ะ ทำไมมาบอกว่าหยุด หยุดการมีเรื่องบนเตียงกันสักพักสักเล็กน้อยเป็นเพราะอะไร อะไรอย่างเงี้ย
แนะนำกับคนไข้อย่างงี้เนาะว่า บางทีก็ต้องคุยกับคุณแฟนแบบว่าเปิดอกคุยกันเลยเนาะว่าไม่ใช่แค่ว่าหมอเนี่ยสั่งห้ามเนาะบางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจ
อา อา อา
ดังนั้นพยายามอธิบายให้เขาฟังด้วยว่า เราไปปลูกผมมานะ ดังนั้นช่วงแรกต้องมีการดูแลที่ดีนะคะ เพื่อให้เรียกว่าเหมือนแบบเราก็จะได้ดู ดูดีขึ้นนะคะ ให้คุณแฟนเนี่ยเข้าใจกันด้วย หลังจากผ่านช่วงแรกไปแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเรียกว่ากลับมา ท ใช้ชีวิตตามปกติได้ค่ะ แค่อดทนให้ผ่านช่วงแรกไปนิดหนึ่ง
อาสามารถบอกได้ไหมคะว่าต้องรออีกกี่วัน กราฟผมถึงจะปกติ ถึงจะอยู่ในช่วงที่สามารถอาโป๊ะ อาเป๊ะ อาเปี๊ยะ ปะแชะ ได้ อย่างเงี้ยค่ะ คุณ
โอเค ถ้าให้เลี่ยงเลยเนี่ย ที่บอกคนไข้ก็คือประมาณช่วงอาทิตย์แรกนะคะ
อา
ถ้าเป็นไปได้เนาะ ถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้อาจจะได้ถึง สอง อาทิตย์เลย หมายถึงว่าช่วง สองอาทิตย์แรกเนี่ยพยายามเลี่ยงก่อนก็ได้
อา แล้วหลัง เจ็ด วันล่ะคะ หมอมีเส้นแบ่งแบบชัดเจนเลยไหมว่า เฮ้ย เราจะสามารถกลับไปมีอะไรได้ หรือว่ามีเรื่องบนเตียงได้ค่ะคุณหมอ
หลังจาก เจ็ด วันไปแล้วเนาะก็คือกราฟเนี่ยมันจะเริ่มติดประมาณที่
ค่ะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
อา
ประมาณที่ สอง อาทิตย์เนี่ยก็จะเริ่มติดที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
โอ้
ค่ะ ดังนั้นมันก็จะสามารถมีเพศสัมพันธ์หรือว่าอะไรเงี้ยได้ มีงานวิจัยนะคะจาก Journal of Cutaneous and Aesthetic Surgery นะคะ ปี สองพันสิบแปด เนี่ย ก็คือเขาบอกว่าช่วงระยะเวลา สิบถึงสิบสี่ วันแรกนะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าในคนที่มีพฤติกรรมที่เสี่ยงอย่างเช่น บางทีมีการขยับเยอะๆ หรือว่า เอ่อ มีเหงื่อที่ออกที่มันสะสมเยอะๆ บริเวณกราฟเนี่ย ก็อาจจะเพิ่มโอกาสที่จะเสี่ยงติดเชื้อ หรือว่ากราฟที่มันเคลื่อนตัวอะไรอย่างเงี้ยได้มากกว่าคนที่งดพวกกิจกรรมพวกนี้ค่ะ
โอ้โฮ มีข้อมูลแบบแท้จริงจากการวิจัยมาซัปพอร์ตด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วควรงดเป็นอย่างยิ่งถูกต้องไหมคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมาเกิดเหตุที่แบบ ติดเชื้อหรือว่าเส้นกราฟไม่ขึ้นหรือไม่มีผมขึ้นอาจจะแบบเป็นปัญหาเลยต้องมาเริ่มต้นใหม่
ใช่ค่ะ
ใหม่เสียเวลาเนาะแล้วอยากจะถามคุณหมอว่าถ้าสมมุติว่าช่วงหลังจาก สิบสี่ วันเนี้ยเราสามารถมีกิจกรรมบนเตียงกันแบบเล็กๆน้อยๆหรือว่ามีท่าไหนที่คุณหมออยากแนะนำไหมคะ
หลังจากผ่านช่วงนี้ไปแล้วก็อาจจะต้องยังระมัดระวังในช่วงแรกก่อนนิดหนึ่งเนาะ หรือว่าถ้าระหว่าง เจ็ดถึงสิบสี่ วันแล้วแต่ อ ไม่ได้จริง ๆ อาจจะต้องมีบ้าง
อา
อะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าสมมุติเป็นไปได้ ก็คือพยายามท่าที่เซฟบริเวณศีรษะ
ศีรษะ
ใช่ค่ะ
เบาๆหน่อยแล้วกันเออจะทำอะไรก็ขอเบาๆนิดหนึ่งเออแล้วก็ save ในเรื่องของหัวหน่อยท่ายงท่ายากอันเนี้ยไม่ควรอย่างงี้ได้ไหม
ใช่ค่ะ หลีกเลี่ยงท่าที่เหมือนแบบมีแรงกดบริเวณตรงหนังศีรษะ บริเวณตรงกราฟที่เรา
อา โอ้โฮพูดแล้วเห็นภาพเลยนะคะคุณหมอขาเออ
<chuckles> บริเวณที่เราปลูกไปเนาะ
เนาะ
ก็จะลดโอกาสที่จะทำให้เหมือนมันกระแทก หรือว่ามันติดเชื้ออะไรพวกเนี้ยได้
อา
มันเคลื่อน มัน ของบริเวณกราฟบริเวณข้างหน้า
อาเพราะฉะนั้นแล้วตรงศีรษะก็ไม่ควรที่จะไปสัมผัสหรือว่าไปจับเขาเนาะก็อาจจะมีได้เล็กๆน้อยๆเอาพอประมาณเอาพอแซ่บๆน่ะประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
แบบแบบอาจจะต้องมีเอฟเฟกต์เสียงอย่างเงี้ยได้ไหมคะคุณหมอคะอันนี้ถามจริงๆ <chuckles> แบบเราเราต้องมีเอฟเฟกต์เสียงมานิดหนึ่งเพื่อเพิ่มอรรถรสอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ ก็ได้ค่ะ เพราะว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับผม
คุณหมอคะหลังจากที่เราทำมา สิบสี่ วันเนี่ยเราสามารถช่วยตัวเองได้ไหม
จริง ๆ อันเนี้ยก็คือถ้าเป็นไปได้เลี่ยงก่อนในช่วง เจ็ด วันแรกนะคะ
อาเจ็ด วันแรกห้าม
เจ็ด วันแรกที่กราฟยังบอบบางอยู่เนาะ อาจจะบางคนอาจจะยังระบมอยู่ด้วย
อา
อันนี้
อา
พักได้ก็เว้นไปก่อนนะคะในช่วงประมาณ
อา
เจ็ด วันแรกนะคะถ้าสมมุติว่าตอนที่เราช่วยตัวเองอะไรพวกนี้เนาะ
ค่ะ
บางทีมันก็จะมีการกระตุ้นร่างกายหลายจุดเหมือนกัน
อา อา
คล้าย ๆ กับตอนที่ บางทีคล้าย ๆ กับตอนมีเพศสัมพันธ์เลยบางที
อาๆ
มันก็จะมีอาการเรียกว่าพวกฮอร์โมน อะไรอย่างงี้ต่าง ๆ มันก็หลั่งเนาะฮอร์โมนความสุขต่าง
อ๋อ หลัง
ๆ อย่างเช่น โดปามีน หรือว่าเอนโดรฟิน
อา
อะดรีนาลีนที่มันหลั่ง
อืม
พวกเนี้ยมันก็จะทำให้เลือดลมสูบฉีดเนาะ
ค่ะ
เรียกว่าหัวใจเต้นเร็ว เลือดลมสูบฉีดเนาะ แล้วก็บางทีอาจจะทำให้กล้ามเนื้อมันเกร็ง
ค่ะ
อะไรพวกเนี้ยได้ มันอาจจะทำให้ตรงกราฟเนี่ยมันมีอาการบวมช้ำ อะไรพวกเนี้ยขึ้นมาได้
อา
หรือเลือดที่มันออกอาจจะไปดันให้กราฟมันเคลื่อน อะไรพวกเนี้ยได้ แล้วก็มีงานวิจัยนะคะจาก Dermatological Surgery Journal นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เนาะ ก็คือบอกว่าในช่วงประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันแรกนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีการกระตุ้น ซึ่งอันนี้จะ เขาจะเรียกว่าเป็นแบบ Sympathetic Nervous System ก็คือเป็นระบบที่เรียกว่ามันจะกระตุ้นเวลาที่มีเพศสัมพันธ์ หรือว่าตอนที่เราออกกำลังกายเยอะ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เหมือนร่างกายเราแบบมีความเครียดออกแรงเยอะ ๆ เนาะ
อา
บางทีเรื่องการออกกำลังกายเหมือนกัน หมอก็จะบอกคนไข้ว่าให้เลี่ยงก่อนในช่วง สอง อาทิตย์แรก
อาใช
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางทีถ้าเรากระตุ้นพวกนี้เยอะ
่
ๆ มาก บางทีเลือดมันก็จะสูบฉีด อาจจะทำให้
อา
ตรงนั้นน่ะมันบวมช้ำเยอะขึ้นมาได้
อาแล้วก็เหงื่อด้วยเนาะ ถ้าเรื่องของการออกกำลังกาย
ใช่เรื่อง เหงื่อที่มันออกเยอะด้วย ก็อาจจะส่งผลเรื่องพวกเหมือนการติดเชื้ออย่างเงี้ย
ฆ่าเชื้อใช่
ที่มันตามมาได้ การปลูกผมทีหนึ่งเนี่ย คือมันเรียกว่ามันเป็นการใช้กราฟผมของเราเองด้วย ดังนั้นถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีจำกัดด้วยเหมือนกันนะคะ
อา
เรายังไม่สามารถเหมือนแบบเอาผมของคนอื่นมาปลูกได้เนาะดังนั้นถ้าครั้งหนึ่งที่เราเจาะไปแล้ว
อา
แล้วปรากฏว่าตรงนั้นมันไม่ติดเนาะ แสดงว่าเราเสียทรัพยากรตรงจุดนั้นไป ถ้าคุณจะมาปลูกรอบ สอง บางทีกราฟมันอาจจะเหลือน้อยลงจนไม่สามารถที่จะปลูกซ้ำได้ก็มีเหมือนกัน
เอาละค่ะ คุณหมอจะถามจี้ใจดำผู้ชายไทยทั้งประเทศกันหน่อยว่า ถ้าหากสมมุติว่าเราช่วยตัวเองบ่อย ๆ เนี่ย มันจะทำให้ผมร่วงจริงไหมคะ?
เรียกว่าเป็นเหมือนคำถามที่หลาย ๆ คนบางทีเข้าใจผิดกันเยอะอยู่เนาะนะคะ
ค่ะ
จริง ๆ แล้วเรื่องของผมร่วงเนี่ยไม่ได้ส่งผลมาจากเรื่องการช่วยตัวเองอะไรพวกนี้เนาะปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางนะคะ
อา
เกิดได้จากหลายปัจจัยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของพันธุกรรม หรือว่าเรื่องของฮอร์โมนเพศนะคะ หรือว่า อ่า ความเครียดเนาะ เรื่องของ เรียกพฤติกรรมการดูแลเส้นผมค่ะหรือว่าอายุที่มากขึ้น
อา
อันเนี้ยก็เรียกว่าแตกต่างกันไปนะคะ
ใช่ ถ้าเราอายุเยอะ ๆ อะค่ะคุณหมอ ก็จะทำให้ เอ่อ ผมร่วงด้วย หรือว่าถ้าเราขาดฮอร์โมน หรือพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือแม้กระทั่งถ้าสมมุติว่าเราเป็น เอ่อ ป่วยเนาะ ก็จะทำให้ผมร่วงด้วย มันก็จะมีส่วน มันอาจจะไม่ใช่เฉพาะการช่วยเหลือตัวเองเสียส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ ว่าจริง ๆ แล้ว หมายถึงว่าเขาเคยมีพวกงานวิจัยที่ทำเรื่องแบบเวลาที่ผู้ชายเนี่ย เรียกว่าเหมือนถึงจุดสุดยอดเนาะ อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
เรียกว่าฮอร์โมนผู้ชายไม่ได้หลั่งเยอะขึ้นจนถึงขั้นส่งผลทำให้ผมร่วง
อา
ผมบาง อะไรพวกนี้ได้ค่ะ
แล้วการช่วยเหลือตัวเองเนี่ย มันเกี่ยวกับ ดี เอช ที หรือว่าฮอร์โมนเพศชายหรือเปล่าคะ?
เกี่ยวกันค่อนข้างน้อยเนาะ หมายถึงว่า
อา
เอ่อ เวลาที่คุณผู้ชายบางทีเรียกว่าถึงจุดสุดยอดอะไรพวกเนี้ยค่ะ บางทีพวกฮอร์โมน อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้หลั่งออกมาเยอะมากนะคะ จนถึงขั้นที่ให้แบบผมร่วงผมบาง
แต่ทีเนี้ยฝ้ายสงสัยนิดหนึ่งว่า ถ้าสมมุติว่าผู้ชายที่เขาใช้ยาปลูกผมเป็นประจำหรือว่าบ่อย ๆ เนี่ย เขาจะมีผลต่อการหลั่งไวไหมคะ?
เอ่อ จริง ๆ มีในงานวิจัยเนาะของ Journal Sexual Medicine นะคะ ก็คือบอกว่าในตัวยาที่เราใช้ในเรื่องของการรักษาพวกผมร่วงผมบางจากกรรมพันธุ์นะคะ
อา
ตัวยาตัวหนึ่งที่หลาย ๆ คนกังวลสำหรับตัวเนี้ย ก็คืออย่างเช่นตัว Finasteride นะคะ ตัวเนี้ยจริง ๆ เรื่องผลข้างเคียงเนี่ยอาจจะพบได้ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะคะในบางคนนะคะ
อือฮึ
ที่อาจจะมีผลข้างเคียงในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศเนี่ยลดลง
อืม ค่ะ
หรือว่าหลั่งช้าหรือหลั่งไวกว่าปกติ หรือว่าปริมาณน้ำเชื้อมันน้อยลงกว่าปกติเนี่ย อันเนี้ยก็คืออาจจะ พบได้ในบางราย เรียกว่าประมาณแบบ
อา
ร้อย คนอาจจะเจอที่ หนึ่ง หรือ สอง คนประมาณเนี้ยได้ค่ะ
อา นั่นหมายความว่า คือยาปลูกผมเนี่ยมีผลกระทบต่อการหลั่งไหว แต่ว่ามีผลน้อย
ใช่ค่ะ จริง ๆ ปริมาณที่เราใช้ในเรื่องของการรักษาตัวเส้นผมเนี่ย เป็นโดสที่ค่อนข้างน้อยกว่า จริง ๆ ยาตัวเนี้ยก็จะมีใช้ในเรื่องของ อย่างเช่น เหมือนรักษาเรื่องต่อมลูกหมากอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ ซึ่งปริมาณโดสของในการรักษาเส้นผมเนี่ยจะค่อนข้างน้อยกว่าอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่ามีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ จริง ๆ ก็คือสามารถคุยกับคุณหมอได้เลยเนาะ ถ้ามันเกิดอาจจะเกิดในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนแรกนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีปัญหาเนาะ แล้วคนไข้อยากจะหยุดทานไม่ทานต่อนะคะ ข่าวดีก็คือทา หยุดทานปุ๊บเนี่ย ก็คือกลับมาเป็นปกติได้นะคะ ไม่ได้เป็นแบบผลระยะยาวนะคะ ส่วนใหญ่อาการเหล่าเนี้ยก็คือสามารถหายเองได้นะคะ หลังจากหยุดยานะคะ
อา
หรือว่าพอร่างกายปรับตัวได้เนี่ย บางทีมันก็กลับมาเป็นเหมือนปกติเลย ไม่ได้เป็นผลระยะยาวอะไรค่ะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยที่ใช้ยาไปแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันมีผลข้างเคียงจริง ๆ เนี่ย อันเนี้ยก็คือสามารถแจ้งกับคุณหมอได้เลย แล้วก็มาวางแผนร่วมกันว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง เพื่อลดปัญหาตัวนี้ค่ะ
อ่า อย่าเพิ่งเทยาทิ้งนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยให้ทักมาหาคุณหมอก่อนว่าจะหยุดยาเลยไหม หรือว่าควรทำยังไงก่อนนะคะ ปรึกษาคุณหมอเป็นช่องทางที่ดีที่สุด แล้วก็ชัวร์ที่สุด ลูกค้าคนไข้ที่ได้มีการปลูกผมไปบอกว่าผ่านไป สิบสี่ วันคิดว่ารอดแล้วแหละ เพราะว่าเห็นสะเก็ดหลุดออกมาใช่ไหมคะ แล้วจากนั้นก็เลยมีกิจกรรมแบบรุนแรงมากเกินไป แล้วพอตื่นขึ้นมามีขนคุดติดอยู่ตรงที่หมอนค่ะ อันนี้เป็นอะไรไหมคะคุณหมอ?
ถ้าสมมุติว่ามีหลุดหลังจากช่วง สิบสี่ วันไปแล้วใช่ไหมคะ
อา
โอเค จริง ๆ แล้วถ้าสมมุติว่าผ่านช่วง สิบสี่ วันไปแล้วเนี่ย โอกาสกราฟติดก็อย่างที่บอกประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเรียกว่าก็ยังมีโอกาสเสี่ยงที่มันอาจจะหลุดได้นะคะ
อา
แต่ว่าก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะเป็นกราฟที่มันหลุดออกมาอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหลังจาก เรียกว่าหลังจากปลูกผมไปแล้วเนาะ ช่วงประมาณสักแบบ สอง อาทิตย์ถึงช่วงประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย อาจจะมีเส้นที่มันหลุดออกมาได้เนาะเรียกว่าเหมือนเป็นเส้นผมอันเดิมนะคะ
อา อา
เขาจะเรียกปฏิกิริยานี้ว่าเป็นภาวะ Shock Loss นะคะก็คือเป็นเส้นผมอันเดิมของเราที่เราย้ายมาที่มันหลุดไปนะคะแต่ว่าตัวราก
อา ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะฝังตัวลงไปแล้วนะคะ ดังนั้นบางคนก็อาจจะไม่ใช่กราฟที่มันหลุดออกมาอย่างเดียว อาจจะเป็นแค่เส้นที่มันหลุดออกมาก็ได้
อา เฉย ๆนั่นหมายความว่าช่วงเวลา
ใช่
สิบสี่ วันนี่ก็คือเป็นช่วงเวลาปลอดภัยอยู่ ถ้าจะ เอ่อ หลังจาก สิบสี่ วันจะมีอะไรกัน
ใช่
ก็คือยังได้อยู่ ถึงแม้ขนคุดจะติดออกมาก็ยังได้อยู่
ก็
ยังเหลือ
ก็มีบ้าง แต่อย่างที่บอกว่าถ้าผ่านมาแล้วเนาะ ก็ถ้าดูบริเวณนั้นแล้วแผลมันสมานตัวดี มาเคลียร์สะเก็ดแล้ว
อา
โอเค บริเวณ graft ตรงนั้นแผลค่อนข้างติดดีนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องการติดเชื้อหรือว่าบวมแดงอะไรนะคะ อันนี้ก็สามารถทำกิจกรรมได้ แต่ก็อย่างที่บอกขอเบา ๆ นิดหนึ่ง อย่าเพิ่งรุนแรงมากนะคะ บางทีถ้ารุนแรงมากบางทีก็อาจจะหลุด อะไรอย่างเงี้ย ออกมาได้เหมือนกัน
อา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ก็ ลูกค้าหรือว่าคนไข้ที่ทักมาก็บอกว่าขอรุนแร รุนแรงไปนิดหนึ่ง เออ มีขนคุด อันนี้ก็แอบตกใจ เอ๊ะ ว่า graft มันจะยังเหลืออยู่
บางทีว่าดูยังไงว่ามันเป็น graft ที่มันหลุดหรือมันเป็น chalk loss อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ถ้าสมมุติว่ามันเป็น graft ที่มันหลุดบางทีอาจจะมีเลือดที่มันออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะร่วมด้วยบริเวณตรงจุดตรงนั้นนะคะ หรือว่ามีบาดแผลหรือว่ามีอาการเจ็บร่วมด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ graft หลุดหรือเปล่าอันเนี้ย อันนี้อาจจะต้องแบบเข้ามาเช็กที่คลินิกอีกทีหนึ่ง
อา เข้ามาเช็ก อ่า เพราะยังไงต้องต้องเข้ามาเช็ก
ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าขนคุดหลุดติดหมอนไป ก็ต้องดูที่ว่ามีเลือด หรือว่ามีสะเก็ด หรือว่ามีรายละเอียดอื่น ๆ เพิ่มอีกไหม
ใช่ค่ะ
อ่า เพราะว่าถ้าหากว่าเราต้องมาทำใหม่ มันก็ค่อนข้างที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เสียเวลาใหม่ ใช้เวลาอีกนานมาก ๆ เลยกว่าจะต้องมานับ หนึ่ง ใหม่ อุ๊ย เมื่อไหร่จะได้มีอะไรกันสักที อะไรอย่างเงี้ย ก็ โอ๊ย ปวดหัวเสียสุขภาพจิตกันไปเนาะ คุณหมอเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็ได้มาเปิดมุมมองใหม่ ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะคะ มุมมองในด้านของการปลูกผม หรือแม้กระทั่งนะคะ มุมมองในด้านของการเปิดใจเข้ามาปรึกษาคุณหมอแบบไม่มีการวิตกกังวล หรือว่ามาเครียดทีหลังในการที่เราปลูกผมไปแล้วนะคะ และแน่นอนที่สุดค่ะว่าสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็จะส่งผลดีสำหรับทุกท่านทุกคนที่ได้รับชมกันแน่นอนค่ะ ฝากนะคะ AAC Tips and Talk นี้ไว้ด้วยนะคะ ติดตามเราผ่าน อี พี ถัดๆไป หรือว่าใครที่สนใจอยากจะมาคอมเมนต์สอบถามรายละเอียดข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ